สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา suzuki smash ครับคันนี้ ก็จอดนานครับประมาณ 2-3 เดือนนะครับผม จอดนานแล้วสตาร์ทติดแต่บิด แล้วดับนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขพร้อมๆกันนะครับ ครับเครื่องยนต์ก็นิ่งปกตินะครับผมแต่บิดคันเร่ง นี่ครับ ดับนะครับบิดไม่ได้เลย อันนี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกคาร์บูเรเตอร์ นะครับผมที่มันมีฝุ่นสะสมอยู่ตรงถ้วยคาบูนะครับ เดี๋ยวเรามาถอด ทำความสะอาดกันนะครับผม น่าจะนมหนูตันนะครับ ครับตัวนี้เราก็ ไม่ต้องถอดคาบูออกมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถอดไอ้เจ้าถ้วยมันออกมาล้างเลยนะครับผม ครับ เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ก็ถอดง่ายแต่ suzuki smash นะครับ แต่รุ่นอื่นก็ ต้องได้รื้อหมดทุกอย่างนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีช่องว่างให้ขันน็อตทั้ง4ด้านนะครับผม ง่ายๆครับ ครับถอดน็อตออก4ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเคาะก้นคาบูออกนะครับคราวนี้ ครับ ก็มีเศษฝุ่นเศษตะกอนอยู่ด้านในเยอะแยะนะครับผม เดี๋ยวผมเอาน้ำมันตรงนี้ไป ทิ้งก่อนนะครับ นี่ครับมันมีฝุ่นมีอะไรนะครับ อยู่ด้านใต้คาบูนะครับผม สะสมเป็นเวลานานนะครับผม เดี๋ยวเราใช้ลมเป่านะครับ ส่วนลูกลอยตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะเอาครีมถอดออกนะครับผม นมหนูตัวนี้ นี่ถอดออกมาง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็ตันนะครับผม เดี๋ยวลมเป่า ตัวสำคัญก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันตันนะครับผม ทำให้น้ำมันไม่วิ่งนะครับ ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบใส่กันนะครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาประกอบใส่กันนะครับ คราวนี้แล้วก็ลองสตาร์ทเครื่อง ก็ทากาวเรียบร้อยแล้ว ก็ง่ายดีนะครับแบบนี้ ไม่ต้องไปรื้อให้เสียเวลานะครับ เพราะว่าด้านนอกมันก็ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะครับผม เราเน้นด้านในนะครับ เดี๋ยวมาขันน็อตฝั่งโน้น ครับขันน็อตเรียบร้อย เรามาสตาร์ท ให้น้ำมันลงก่อนนะครับผม หรือว่าเราจะดึงสายอากาศตัวนี้ เพื่อจะดูดน้ำมันก็ได้นะครับ แต่ว่ามันแข็งนะครับผม เดี๋ยว สตาร์ทเล่นๆไปนะครับผม เดี๋ยวน้ำมันก็จะลงเองนะครับ เรียบร้อยนะครับผม วิธี ล้างคาบูแบบไม่ต้อง ไปถอดให้มันเสียเวลานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ